อะไรเอ่ยกับปังปอน พ่อต่ายครับปอนมีอะไรจะถามครับ
ถามมาได้เลยปอน
พ่อครับว่ายน้ำท่าอะไรต้องใส่หมวกกันน็อก
ฮะท่าอะไรลูกว่ายน้ำก็ต้องใส่หมวกว่ายน้ำสิ
ถ้าจะบ้าไงครับพ่อ
จุดอี้แม่ เออ
ชมรมดนตรีไทยกลัวชมรมอะไร
เอ๊ชมรมอะไรนะ
ก็กลัวชมรมจิ๊กซอว์น่ะสิครับ
<laughs> จิ๊กซอว์
ฟุตบอลวันนี้แมนยูเตะกับเชลซีพ่อต่ายจะเชียร์ข้างไหนครับ
เอ้าก็ต้องเชียร์ข้างสนามสิลูกเพราะเราไปเชียร์ในสนามไม่ได้ถูกต้องไหม
เฮ้ย พ่อต่ายรู้ทัน
<laughs> แน่นอน
แล้วถ้าพ่อต่ายหายใจไม่ออกจะต้องทำยังไงครับ
เออ แล้วพ่อต้องทำยังไงอ่ะ
พ่อต่ายก็ต้องหายใจเข้าก่อนสิครับ
ปัดโถ
พ่อครับถ้ารถชนกับเรือจะเป็นยังไง
มันจะเป็นไปได้ไงเป็นไปไม่ได้หรอกลูก
ฮ่าฮ่าพ่อตอบถูก แล้วพ่อรู้ไหมครับว่านักกีฬาเกลียดอะไรมากที่สุด
ไม่รู้สิลูกเกลียดอะไรนะ
ก็เกลียดสถิติไงครับปอนเห็นนักกีฬาทำลายแต่สถิติ
เออ
พ่อต่ายรู้ไหมครับว่าปลาอะไรไม่มีสัมมาคารวะ
ปลาทูน่า
ไม่ใช่ครับปลาตายต่างหาก เพราะมันไม่ว่าย พอก่อนดีกว่าเดี๋ยวพ่อต่ายจะปวดหัว
<laughs> ดีลูกพ่อเริ่มปวดหัวแล้วเนี่ย
แล้วปอนจะหาคำถามมาถามอีกนะคะพ่อ
จ้าจ้าลูก
ปะเจ้าบิ๊กเราไปเล่นกันดีกว่า